พญาอินทรีผู้ต้องคำสาป ผู้แต่ง นพวรรณ อนุฤทธิ์ ภาพ AI ณ พนาดอนอันกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยไม้นานาพันธุ์ ผักหวานป่ากำลังผลิดอกออกผล ฝนชะช่อมะม่วง ชะผงฝุ่นละอองที่จับตามช่อให้หมดไป ทำให้ช่อสะอาด เย็นและชุ่มชื้น พระธุดงค์รูปหนึ่ง ปักกลดอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก ขณะที่พระธุดงค์กำลังนั่งสมาธิอยู่นั้น ก็มีพญาอินทรีตัวหนึ่ง บินร่อนลงมาและหยุดลงตรงหน้าพระธุดงค์รูปนั้น พญาอินทรีตัวนั้นวางพระขรรค์ที่คาบมาไว้ตรงหน้าพระธุดงค์แล้วบินวนรอบๆที่ปักกลด พระธุดงค์ยังคงหลับตาอยู่ แต่ก็เห็นในฌานว่าพญาอินทรีตัวนั้นเป็นพระโอรสของพระมหากษัตริย์แห่งเมืองวาราณสีที่พลัดพรากจากพระราชบิดาตั้งแต่ยังเป็นผู้เยาว์ ย้อนไปเมื่อครั้งที่พระราชาแห่งเมืองวาราณสีออกล่าสัตว์พร้อมพระโอรสที่มีอายุเพียงห้าขวบ พระราชาได้ยิงธนูพลาดพลั้งไปโดนเจ้ากวางน้อยจนสิ้นใจ แม่กวางเห็นเช่นนั้นก็เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก พระราชาไม่มีท่าทีเสียพระทัยเลยแม้แต่น้อย ยังคงเดินทางล่าสัตว์ต่อไป แม้ว่าพระโอรสองค์น้อยๆจะอ้อนวอนไม่ให้พระราชบิดาไปทำร้ายสัตว์ตัวอื่นอีกอย่างไรก็ไม่เป็นผล จนเวลาพลบค่ำพระราชาจึงได้ยุติการล่าสัตว์มาประทับเคี้ยวพระสลาอยู่เพลินๆ ด้วยความเหนื่อยล้าพระราชาก็เผลอหลับไป ส่วนพระโอรสที่วิ่งเล่นอยู่ก็ได้หยิบพระขรรค์ที่พระราชาเผลอไผลวางไว้ ถือวิ่งออกไปเล่นด้านนอกพลับพลา พระอินทร์ผู้ซึ่งเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ตลอด จึงคิดที่จะสั่งสอนพระราชาถึงการที่ต้องพลัดพรากจากลูกอันเป็นที่รัก จึงสาปให้พระโอรสของพระราชาเป็นพญาอินทรี นับจากวันนั้นพระโอรสจึงกลายเป็นพญาอินทรีเที่ยวบินคาบพระขรรค์ไปทั่วพระทัย ท่ามกลางความโทมนัสของผู้เป็นพระราชบิดา พระธุดงค์เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ว่าที่พญาอินทรีบินคาบพระขรรค์มาหาตนนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จึงได้ล้างคำสาปให้กับพญาอินทรี จากนั้นพระโอรสจึงกลับมามีพระพักตร์และพระวรกายที่งดงามเช่นเดิม และได้กลับพระราชวังเพื่อครองเมืองวาราณสีต่อจากพระราชบิดาสืบไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามได้ที่ YouTube Learn Thai with Teacher Kae